คือเสือนอนกินหลาย ๆ ท่านบอกกันมาว่าถ้าเสือนอนกินเนี่ยตำรับตำราของอาจารย์ประสูติวัดในเตาเนี่ยโอ้โหโด่งดังเรื่องลือมากๆอยากให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเสือนอนกินของวัดในเตา มีความเป็นมายังไงครับ
ขอเจริญพรวัตถุมงคลที่โยมชัยชนะมันจะเป็นผู้รังสรรค์ขึ้นหรือออกวัตถุมงคลชุดนี้ก็มี
ครับ
เหนือดวงกับเสือนอนกินสำหรับเหนือดวงนี่องค์พ่อจริงๆท่านบำเพ็ญบารมีมาเป็นพระโพธิสัตว์คำว่าพระโพธิสัตว์นี่จะอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปภายภาคหน้าฉะนั้นผู้ที่อยู่เหนือดวงได้เนี่ยคือพุทธะเท่านั้นบุคคลผู้อื่นในโลกนี้จะอยู่เหนือดวงไม่ได้ ต้องพุทธเจ้าเท่านั้น
ครับ
ฉะนั้นการดำรงตนขององค์พ่อจตุคามก็เรียกว่าพระโพธิสัตว์แดนใต้
ครับ
ฉะนั้นการดำรงตนของท่านเนี่ยท่านอยู่เหนือดวงและพร้อมที่จะ ช่วยเหลือ เวไนยสัตว์